ครับขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเองเหงื่อออก
ก็เป็นการให้สัมภาษณ์นะคะ
จริงๆผมอยากให้ รัฐบาลรวมถึงผู้มีอำนาจรัฐทุกคนก็ดำเนินการทุกอย่างอย่างตรงไปตรงมานะครับอย่างกรณีของประเด็นของการตรวจสอบนะที่มาของสวต่างๆเนี่ยก็อยากให้เดินหน้าตามหลักฐานพยานต่างๆที่มีนะครับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมถ้ากระบวนการที่มาของการได้มาซึ่งสวเนี่ยไม่ได้โปร่งใสตรงไปตรงมาตามเจตนารมณ์ของทางรัฐธรรมนูญเองเนี่ยก็อยากให้ดำเนินการไปตามนั้นและไม่อยากให้มีการเร่งเครื่องหรือดำเนินการใดๆโดยมองว่าเป็นเหตุผลทางด้านการเมืองไปเสียทั้งหมด นะเพราะนั้นเรื่องนี้เองเนี่ยผมก็คิดว่าในส่วนของบริบททางด้านการเมืองนะจะมีสงครามระหว่างสีเสื้อระหว่างพรรคร่วมภายในรัฐบาลหรือไม่อย่างไรเนี่ยผมเชื่อว่าสิ่งที่ประชาชนต้องการมากกว่าก็คือการดำเนินการทุกอย่างอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็มุ่งแก้ปัญหากับประชาชนโดยเร็วที่สุดครับ
มันมี อ่าพอกรณีที่ทางด้านของศาลรัฐธรรมนูญนะคะสั่งให้คุณทวีปฏิบัติหน้าที่อันนี้ก็กลายเป็นประเด็นว่าเอ๊ะมันเป็นการเอาคืนกันระหว่างสองสองพรรคสองขั้วนี้หรือเปล่า
ครับก็ในส่วนของคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญเองก็หลายๆส่วนนะครับในสังคมรวมถึงตัวผมเองด้วยเนี่ยก็ตั้งข้อสังเกตได้บางอย่างนะครับว่า มีการสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ที่ค่อนข้างพิเศษก็คือ สั่งให้ทางรัฐมนตรีเนี่ย ไม่มีอำนาจในการคุมเฉพาะ ดี เอส ไอ หรือว่าบางหน่วยงานนะครับซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยก็เป็นสิ่งที่พวกเราได้ตั้งคำถามมาโดยตลอดอยู่แล้วนะครับศาลรัฐธรรมนูญในฐานะองค์กรอิสระองค์กรหนึ่งนะครับที่คำสั่งหรือคำวินิจฉัยใดๆเนี่ยมีผลผูกพันทุกองค์กรนะครับเราก็ตั้งข้อสังเกตที่ผ่านมาว่าเราไม่อยากให้ศาลรัฐธรรมนูญนะครับเป็นองค์กรที่สามารถที่จะเขียนคำวินิจฉัยใดๆเพื่อสร้างส่วนต่อขยายของรัฐธรรมนูญได้นะครับอันนั้นด้านหนึ่งก็คือในมุมมองในภาพใหญ่เราเองก็ต้องพยายามเดินหน้านะครับในการออกแบบแล้วก็แก้ไขรัฐธรรมนูญทำยังไงให้องค์กรอิสระต่างๆเนี่ยใช้อำนาจ ที่เป็นไปตามหลักสากลมากยิ่งขึ้นนะครับ
ดูสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้ค่ะโดยเฉพาะเสถียรภาพภายในพรรคร่วมรัฐบาลนะคะคุณเท้งมันมันบ่งบอกอะไรชัดเจนมากขึ้นแค่ไหนอะคะระหว่างแบบเกมของทางฝ่ายที่เขาใช้กฎหมายในการห้ามหัน
ครับก็ถ้า สิ่งที่เราสร้างตั้งสมมติฐานว่าเป็นเกมระหว่างการเมืองที่บรรดาพรรคการเมืองต่างๆในพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยใช้อำนาจรัฐนะครับในการห้ำหั่นกันเองจริงเนี่ยถ้าเป็นอย่างนั้นผมก็เชื่อว่าเสถียรภาพรัฐบาลก็อาจจะมีปัญหานะแต่อย่างที่ผมได้นำบอกได้นำเรียนไปก่อนหน้านี้นะครับได้บอกไปก่อนหน้านี้ก็คือสิ่งที่ประชาชนคาดหวังจากรัฐบาลในปัจจุบันเนี่ยก็คืออยากได้รัฐบาลที่มุ่งแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วก็ใช้อำนาจรัฐอย่างตรงไปตรงมาผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูกนะครับตามเนื้อผ้าครับ
ถามถึงพรรคประชาชนบ้างค่ะตอนนี้ นอกจากตัวของคุณกฤษแล้วที่แสดงออกเจตนารมณ์ชัดเจนนะคะว่า จะ ออกจากพรรค ตอนนี้ความคืบหน้าพรรคเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็ดำเนินการทุกอย่างเดินหน้าเต็มที่อยู่ครับก็อย่างที่ได้บอกไปก่อนหน้านี้ว่าจะมีการยื่นหนังสือถามไปยังกกตเพื่อให้ตีความว่าหนังสือที่คุณกฤษยื่นต่อกรรมการบริหารมาเนี่ยถือว่าเป็นหนังสือลาออกหรือไม่นะครับอันนั้นหนึ่งทางส่วนในทางปฏิบัตินะครับสิทธิต่างๆที่คุณกฤษจะได้รับอย่างเช่นการเสนอชื่อแต่งตั้งเป็นกรรมาธิการวิสามัญต่างๆสิทธิในการหารือต่างๆนะครับที่เป็นโควต้าของพรรคเนี่ยเราก็จะตัดออกทุกกรณีครับ
ค่ะตอนนี้ส่งหนังสือไปที่กกตแล้ว
อยู่ในระหว่างการร่างหนังสือส่งครับผมเอ่อหนังสือต้องเซ็นออกจากหัวหน้าพรรคผมยังไม่ได้ลงนามในหนังสือครับ
ทีนี้มันก็มีอ่าการเปรยมาจากทางด้านของพรรคที่เขาจะไปสังกัดก็คือพรรคกล้าธรรมอะค่ะว่าการไม่ขับออกก็ไม่เป็นไรสามารถทำงานได้มองประโยคแบบนี้ยังไง
ก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างมีความย้อนแย้งกับเจตจำนงของรัฐธรรมนูญเองนะครับในมุมหนึ่งเองเนี่ยรัฐธรรมนูญปี หกสิบ เนี่ยก็พยายามจะมีความออกแบบนะครับที่บอกว่าอยากให้เอกสิทธิ์ของสสทำให้พรรคการเมืองอ่อนแอลงแต่ผมเชื่อว่าคนร่างรัฐธรรมนูญเองเนี่ยไม่ได้คิดมาก่อนหรอกครับว่าจะมีกรณีสสงูเห่าแบบนี้ที่มีการซื้อตัวมีการดูดตัวนะครับสสข้ามพรรคโดยการบีบบังคับให้พรรคต้นสังกัดขับออกโดยไม่สั่งให้เออโดยที่เขาไม่ต้องยื่นหนังสือลาออกเองนะเพราะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นช่องว่างช่องโหว่ของตัวรัฐธรรมนูญนะเพราะสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแบบนี้เองเนี่ยผมก็คิดว่าประชาชนเองก็ไม่ได้อยากเห็นสภาพแบบที่เป็นอยู่ว่าเออคุณกฤษเองก็สังกัดอยู่ในพรรคประชาชนแต่กับที่จะดำเนินการทุกอย่างนะอย่างเช่นการโหวตสวนในอนาคตหรือว่าการดำเนินการอย่างหลายๆอย่างที่ขัดต่ออุดมการณ์ของพรรคครับ
พรรคกล้าธรรมยังระบุได้ว่าประมาณว่าเอ่อ กรณีของคุณกฤษเนี่ยไม่ได้เป็นการแบบเป็นงูเห่าอะค่ะแต่มันเกิดจากสนิมที่เกิดขึ้นในพรรคประชาชนเอง
ครับเรื่องของที่บอกว่าเป็นสนิมภายในพรรคหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ต้องฟังเหตุผลทั้งสองฝั่งแล้วผมว่าตามการให้ข่าวตามหน้าสื่อต่างๆรวมถึงคลิปที่ถูกเปิดเผยออกมานะที่แอบอัดบทสนทนาระหว่างผมกับคุณกฤษเนี่ยผมเชื่อว่าสังคมและถ้าฟังทั้งสองฝั่งเนี่ยก็น่าจะเห็นนะว่าเหตุผลที่คุณกฤษให้เนี่ยฟังไม่ขึ้นแล้วก็เหตุผลที่เขาใช้เป็นข้ออ้างนะครับในการบอกให้พรรคต้องขับออกซึ่งในมุมหนึ่งของพรรคเนี่ยมองว่าหนังสือนั้นเป็นการแสดงเจตจำนงแล้วคุณไม่ต้องการเป็นสมาชิกพรรคต่อถือว่าเป็นหนังสือลาออกเนี่ยก็เป็นเหตุผลที่เขาเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางมากเกินไปเพราะนั้นในเรื่องนี้ผมเชื่อว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับปัญหาภายในของพรรคแต่อย่างใดปัญหาที่ถูกต้องมากกว่าน่าจะเป็นเรื่องที่พรรคปลายทางที่คุณกฤษจะย้ายไปสังกัดนะครับถ้าทุกพรรคการเมืองเนี่ยยืนยันในหลักเรื่องที่ว่าสสที่เป็นตัวแทนประชาชนตอนลงเลือกตั้งเนี่ยได้รับเลือกตั้งในนามของพรรคมานะถ้าผมเป็น สมมติผมเป็นหัวหน้าพรรคประชาชนมีสสอยากจะมาขอย้ายพรรคโดยให้ข้อเสนอว่าอยากจะให้พรรคต้นสังกัดขับออกเนี่ยผมเองก็ต้องมีการพูดคุยนะครับกับทุกๆพรรคนะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแล้วก็คงไม่สนับสนุนให้ใช้วิธีการแบบนี้นะครับ
พรุ่งนี้คุณเท้งจะลง
ยืนยันได้ไหมครับว่าเหตุการณ์ของคุณกฤษจะเป็นเหตุการณ์สุดท้ายก็คือว่าสสพรรคประชาชนเองจะไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นครับอยากให้ ความมั่นใจของพรรค
ครับผมก็เชื่อมั่นในในเพื่อนร่วมพรรคของผมทุกๆคนในตอนนี้นะครับว่าเอ่อไม่น่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับแล้วก็จากข่าวที่ผมได้ทราบอยู่ในปัจจุบันตามข้อเท็จจริงก็ยังไม่ได้ข้อเท็จจริงอะไรเพิ่มเติมตามเนื้อข่าวที่บอกอยู่นะครับว่าจะมีสสจากฝ่ายค้านหรือว่าบางข่าวอาจจะบอกว่ามีจากพรรคประชาชนย้ายไปเพิ่มเติมนะครับตอนนี้เนี่ยก็ตามข้อเท็จจริงยังไม่ได้รับข้อมูลตรงนั้นแต่อย่างใดก็ยังเชื่อมั่นในเพื่อนร่วมพรรคทุกคนครับ
แต่ว่าทางทางฝั่งของพรรคกล้าธรรมก็โหมค่อนข้างมากว่าน่าจะมีมาอีกเลยนะคะเราเราได้ได้รีเช็คอีกแล้วอีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ย
คือการ recheck ก็คงไม่ได้ recheck อะไรแบบนั้นนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งถ้าต้องไปนั่งพูดคุยเองก็จะเป็นการที่คล้ายๆว่าเป็นการไม่ไว้เนื้อเชื่อใจเพื่อนร่วมพรรคด้วยกันเองผมคิดว่าเรามีการพูดคุยกันภายในพรรคมาโดยตลอดอยู่แล้วส่วนของข้อกล่าวหานะครับของทางจากฝั่งพรรคกล้าธรรมที่บอกว่ามีอีกหลายคนเตรียมจะย้ายไปเนี่ยผมเองก็ได้สื่อสารไปก่อนหน้านี้ถ้ามั่นใจในข้อมูลนะครับผมว่าเปิดชื่อมาเลยนะครับสังคมก็จะได้เห็นคนที่ถูกพาดพิงเขาก็จะได้มีโอกาสได้ชี้แจงครับ
ครับเมื่อวานนี้เองครับทางคุณไผ่นี่ก็ไปยื่นหนังสือให้ตรวจสอบสสชลบุรีที่มาเปิดเรื่อง ซื้อซื้อเงินเอาเงินซื้อตัวสสเนี่ย
ห้าสิบห้าล้าน
ทาง ห้าสิบห้าล้านทาง ในส่วนของหัวหน้าพรรคเองเนี่ยจะมีการดำเนินเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ก็ผมว่าก็ปล่อยไปตามกระบวนการนะครับอย่างเรื่องของการยื่นเอ่อเรื่องจริยธรรมผมว่าในมุมหนึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าผมก็เชื่อมั่นในตัวของทางสสยอดชายเชื่อมั่นในข้อมูลที่เขามีอยู่เพราะนั้นถ้าเรื่องเข้าสู่กระบวนการเมื่อไหร่ผมก็เชื่อว่าทางคณะกรรมการเองก็ต้องมีการเรียกรับฟังเรียกหลักฐานจากทั้งสองฝ่ายนะครับแล้วก็เราเองก็จะได้เห็นข้อเท็จจริงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับ
เราเราจะเปิดอันนี้ด้วยไหมคะเพราะว่าเขาบอกว่า มันคล้ายๆกับเป็นการที่แบบเหมือนเรารู้อยู่ว่ามีคนทำผิดแต่ว่าเราไม่ดำเนินการ
ครับคนทำผิดนี่หมายถึง
เขาบอกว่ามีคนมาเสนอให้ว่าห้าสิบห้าล้านแต่เราไม่ยอมเปิดชื่อคนที่มาเสนอเงินให้อะค่ะแบบนี้มันเหมือนดูแบบว่าเราพยายามปกปิดช่วยเหลือหรอ
ก็อย่างที่ผมได้ได้บอกแหละครับว่าเดี๋ยวถ้าเรื่องเข้าสู่ทางกรรมการจริยธรรมนะเมื่อไหร่ก็ต้องมีการเรียกสอบพยานหลักฐานต่างๆเพิ่มเติมอยู่แล้วปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการดีกว่าครับ
ทางพรรคจะไม่ดำเนินการเองตรวจสอบเอง
แต่เขาต้องเรียกอยู่แล้ว
จริงๆก็มีการพูดคุยอยู่แล้วครับพูดคุยกับทางพี่ยอดชายมาโดยตลอดอยู่แล้วแล้วผมก็เชื่อมั่นอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าเชื่อมั่นในการออกมาให้ข้อมูลเชื่อมั่นในตัวของพี่ยอดชายเองนะเพียงแต่หลักฐานอะไรหลายๆอย่างถ้าเปิดเผยมาในทางสาธารณะเลยบางทีก็ อาจจะมีความสุ่มเสี่ยง นะเพราะนั้นเนี่ยปล่อยให้เรื่องเข้าสู่กระบวนการแล้วก็ยื่นพยานหลักฐานต่างๆผ่านกระบวนการก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับ
พรุ่งนี้เหมือนจะลงชลบุรีใช่ไหมคะจะไปซาวเสียงเรื่องคุณกฤษหรือเปล่า
เอ่อคงไม่ได้เป็นการเซาเสียงเรื่องคุณกิตโดยตรงนะครับไปรับฟังปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องท่าเรือแหลมฉบังเอ่อในเรื่องของกลุ่มพ่อแม่พี่น้องชาวประมงนะครับแล้วก็รับฟังเสียงประชาชนกับสมาชิกพรรคต่างๆว่าอยากให้ ตัวแทนของพรรคขับเคลื่อนอย่างไรซึ่งตอนนี้ทางสสเนมสสวะคุ้มคงก็เป็นตัวแทนของพรรคที่จะมาดูแลในพื้นที่เขตหกต่อครับ
มันจะเป็นแบบเรียกว่าวัวหายล้อมคอกไหมครับเพราะว่าทางคุณคิงเองเขาก็เหมือนกับพ้อมาตลอดว่าทางพรรคเนี่ยไม่ค่อยสนใจในเรื่องของไอ้เขตชลบุรีเท่าไหร่
คือเหตุผลผมว่าได้ชี้แจงไปก่อนหน้านี้หมดแล้วนะครับเหตุผลที่คุณกิตใช้ไปเป็นข้ออ้างนะว่าพรรคไม่ได้สนับสนุนการทำหน้าที่ของสสเขตเนี่ยไม่เป็นข้อเท็จจริงแต่อย่างใดเรามีการให้งบประมาณจากกองทุนพัฒนาการเมืองในการไปจัดกิจกรรมเราให้เขาเป็นรองประธานอนุกรรมาธิการในการขับเคลื่อนปัญหาในพื้นที่ที่เขาต้องการแก้ไขปัญหานะครับรวมถึงอีกหลายๆกรณีที่ผมคงไม่ได้ไม่ได้มาพูดซ้ำนะครับแต่เหตุการณ์ในวันนี้คงไม่ได้เป็นการวัวหายล้อมคอกหรอกครับเกิดเหตุที่สสของพรรคนะครับย้ายพรรคไปโดยขัดต่ออุดมการณ์ของพรรคก็เป็นหน้าที่ของพรรคที่จะต้องส่งตัวแทนของพรรคลงไปดูแลพื้นที่ที่ประชาชนมอบความไว้วางใจให้กับพวกเรามา ครับ ครับขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเองเหงื่อออก
ก็เป็นการให้สัมภาษณ์นะคะจาก
เดี๋ยวคณะกรรมการจริยธรรมสภา